สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกทุกคนครับ พี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับ วันนี้ลุงทัศน์พบพี่น้องของเรา ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเป็นเลขสองตัวบน ผมจะวางหลักสิบไว้สองตัวหลักหน่วยไว้สองตัวพี่น้องครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของเลขปักหลัก แล้วผมกะว่าจะไปลงมาครบสองตัวล่างและมาครบสอง สามตัวบน มาครบสองตัวบนลงแล้วเหลือมาครบสองตัวล่างและมาครบสามตัวบน แต่พี่น้องครับผมมีวิ่งหน่วยบนตัวเดียวผมกำลังแกะ วิ่งสิบบนตัวเดียวและวิ่งร้อยบนตัวเดียว แต่เพิ่งหาได้คือวิ่งหน่วยบนตัวเดียว ที่จะมานำเสนอ ต่อจากน่าจะเป็นชุด ใกล้ๆออกครับ เพราะว่ามันจะเป็นชุดวัดใจเนาะประมาณนั้นครับ หรือใครอยากจะเอามาตัดชุดนี้ เดี๋ยวผม ลงสูตรนี้เสร็จ เดี๋ยวพี่น้องคอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวผมจะถามเองเนาะว่ามันเป็นไปได้ไหมถ้าเรามาตัดสูตรนี้แล้วมันจะเหลือยังไงมา ผมพาฟังคำเตือนก่อนดีกว่าพี่น้องครับแล้วเรามารับชมพร้อมกันแล้วค่อยคุยกันอ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับ คลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ลุงทัศน์กำลังนำเสนอนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์สูตรเลขพารวยพี่น้องครับ มาครับต่อไปนี้จะเป็นเลขสี่หางตรง มาดูสูตรที่หนึ่งสำหรับหลักสิบอันนี้จะบังคับหลักสิบอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยอย่างเดียว ถ้ามันไปอย่างอื่นก็แสดงว่าสูตรมันผิดนะครับมันจะต้องอยู่สิบและอยู่หน่วยเท่านั้นถ้าตามสถิติมัน แต่ถ้าพี่น้องอยากจะไปกลับตัวก็อยู่ที่พี่น้องถ้าพี่น้องอยากจะใช้ อ่ะการตัดสินใจอยู่ที่พี่น้องครับมาครับฝากและเตือนและทีนี้มาดูตัวสูตรครับ สำหรับหลักสิบผมให้ใช้สิบหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกันแค่นั้นครับเป็นสูตรที่ง่ายๆใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปสี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า เราได้ห้า ห้าบวกอีกเจ็ดได้สอง สรุปแสดงว่าหลักสิบในงวดวันที่หนึ่งกันยา ได้มาแล้วคือห้ากับสอง ขยับมาหลักหน่วยมั่งพี่น้องครับผมให้ใช้แสนหมื่นบวกสิบครั้งที่สี่ แสนบวกหมื่นเก้าบวกเก้าเป็นแปดเอาแปดมาวางไว้ตรงนี้ แปดมาบวกแปดเป็นสิบหกเราได้หก บวกหนึ่งได้เจ็ด เราจะได้สี่หางทุกงวดแบบนี้ครับจะได้ห้าหกห้าเจ็ดสองหกสองเจ็ดในสี่หางนี้ ตั้งตรงนี้เออเดี๋ยวผมจะใส่เป็นคู่ชุดห้าหก เท่ากับได้ห้าหก ห้าเจ็ด สองหก สองเจ็ด เราจะได้อยู่สี่หางแบบนี้ทุกงวดครับเราคำนวณจากสิบหกสิงหามาใช้หนึ่งกันยาพี่น้องครับห้าศูนย์หก สามห้าหก สองตัวบนออกห้าหก เรากำลังหาสองตัวบนครับห้าหกมาดูครับห้าหกของเราอยู่ไหน ห้าหกอยู่นี่ครับ ตัวแรกที่ได้คือห้าหกเลย อ่ะสูตรหลักสิบมาที่ห้าหลักหน่วยมาที่หก จะในคู่ชุดจะได้ที่ห้าหกชุดนี้อืม ต่อพี่น้องครับผมพาคำนวณต่อเลยครับหนึ่งกันยามาใช้สิบหกกันยานะทีนี้ ไปเลยครับหลักสิบผมให้บวกสิบ กับหน่วยครั้งที่สอง งวดนี้หนึ่งบวกสองจะได้สามนะ สามยังไม่ใช้สามมาบวกสี่ได้เจ็ดครับ เจ็ดมาบวกเจ็ดอีกรอบหนึ่งได้สี่ครับ สรุปงวดนี้หลักสิบของเราคือเจ็ดกับสี่ ต่อที่หลักหน่วยครับห้าบวกศูนย์ได้ห้า ยกห้าลงมาวางไว้หลักสิบครั้งที่สี่มาบวก ห้าบวกศูนย์จะได้ห้า บวกหนึ่งจะได้หก จะได้คู่ชุดที่เจ็ดห้า เจ็ดหก สี่ห้า สี่หก จะได้อยู่สี่หางนี้ทุกงวดนะครับสำหรับสูตรนี้ครับ เราคำนวณจากหนึ่งกันยามาใช้สิบหกกันยาพี่น้องครับและงวดนั้นออก รางวัลที่หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หก เรากำลังหาสองตัวบนออกสี่หก สี่หกเราอยู่ไหนครับสี่หกเราอยู่นี่ หลักสิบคือสี่หลักหน่วยคือหก เราจะถูกสี่หกภายในสี่หางนี้ และมาดูงวดต่อไปครับ คำนวณสิบหกกันยามาใช้หนึ่งตุลานะ บวกกันเลยครับหนึ่งบวกสองได้สามอีกแล้วอ่าตัวเก่าครับสามบวก สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ แสนบวกหมื่นศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด ยกเจ็ดมาวางตรงหลักสิบครั้งที่สามครั้งที่สี่บวกด้วย ศูนย์เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดไปบวกรหัสหนึ่งเป็นแปด หลักสิบ ได้แบบนี้จับคู่ชุดเราจะได้ที่เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด และสี่เจ็ด และสี่แปด จะได้ภายในสี่หางนี้ มาดูครับสี่หางของเราจะมาไหมงวดนี้ สิบหกกันยาคำนวณใช้หนึ่งตุลาครับรางวัลที่หนึ่งแปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปดออกเจ็ดแปดนะ มาที่เจ็ดแปดนี่เจ็ดแปดของเราอยู่ตรงนี้ครับ หลักสิบคือเจ็ด หลักหน่วยคือแปดเราจะถูกเจ็ดแปดในสี่หางนี้ อ่ะครับมาดูงวดต่อไปสูตรจะเดินต่อไหม บวกเลยครับสามบวกสองเป็นห้า ห้าไปบวกรหัสสี่เป็นเก้า เก้าไปบวกเจ็ดเป็นสิบหก ส่วนหลักหน่วยครับผมให้เอาแสนบวกหมื่น แล้วเอาผลบวกมาวางไว้ตรงหลักสิบครั้งที่สี่ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ห้ามาบวกศูนย์ได้ห้า ห้าไปบวกอีกหนึ่งเป็นหก เราจะได้ชุดนี้พี่น้องครับ เราจะได้ชุดสองตัวสี่หางคือ เก้าห้า เก้าหก หกห้า หกหก จะได้ภายในสี่หางนี้ คำนวณหนึ่งตุลาสิบหกตุลาใช้ศูนย์ห้าเก้า หกเก้าหกเรากำลังหาสองตัวบนออกเก้าหก หลักสิบคือเก้าหลักหน่วยคือหก ออกเก้าหกเราจะถูกที่ชุดเก้าหกชุดนี้ครับ แล้วความสัมพันธ์จะมาความสำคัญจะมาอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าสูตรของเราทั้งสองสูตรนี้เดินต่อ ในสี่หางนี้เราจะเห็นในงวดวันที่สิบหก พฤศจิกา มาผมคำนวณเลยพี่น้องครับผมก็ใจร้อนเหมือนกันอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะได้ตัวไหน สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสี่ได้แปด มาบวกรหัสสี่ก่อนนะครับสี่บวกสี่ได้แปดพี่น้องครับเราได้หลักสิบตัวแรกคือเลขแปด แปดไปบวกเจ็ดเป็นสิบห้า แสนบวกหมื่นศูนย์บวกห้าได้ห้าเอาห้ามาวางตรงหลักสิบครั้งที่สอง ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองเราได้สองบวกอีกหนึ่ง คือสาม ได้มาแล้วครับ คู่ชุดของมันก็จะคือแปดสอง แปดสาม ห้าสอง ห้าสาม ในสี่ชุดนี้ เราจะรอลุ้นในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนตอน บ่ายสามโมงกว่าๆเนาะมันก็จะรู้ผลครับ ถ้าสูตรเดินต่อเราจะเห็นภายในชุดนี้ อ่ะพี่น้องครับผมพาย้อนมาดูไทม์ไลน์ของมันหน่อย งวดที่ออกห้าหกมันออกตรงๆเลยนะมันตรงกันมาแบบนี้ และงวดต่อมาครับมันออกสี่หกมันก็มาตรง และงวดต่อมาครับ มันมาเฉียงลงแบบนี้และงวดต่อมาก็ลงมาในแนวเก่ามัน นี่ครับเฉียงลงแบบนี้ และงวดนี้พี่น้องว่ามันจะกลับไปตรงไหมถ้าตรงก็จะเป็นที่แปดสองกับห้าสาม แต่ยังไม่ทะแยงขึ้นนะครับยังไม่ขึ้นแบบนี้นะ เพราะหลักสิบ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งมีโอกาสมาสูงกว่าตัวที่สองตัวที่สองเพิ่งมาครั้งเดียวพี่น้องครับ ตัวที่สองหมายถึงอย่างวันนี้ได้ห้ากับสองตัวแรกคือห้า เจ็ดกับสี่เจ็ดตัวแรกสี่ตัวที่สองและงวดนี้ก็ตัวแรกและงวดนี้ก็ตัวแรก ส่วนตัวที่สองคือสี่ตัวเนี้ยเพิ่งมาครั้งเดียว หรือมันจะเฉียงลงแบบนี้ หรือจะตรงแบบนี้ ถ้าตรงอ่ะผม จะเด่นที่แปดสองก่อนอันดับแรก ถ้าเฉียงจะเป็นที่แปดสาม แปดสองตรงถ้าเฉียงลงแบบนี้จะเป็นแปดสามตัวนี้ แล้วทีนี้ครับผมจะยืนสี่ตัวนี้เป็นหลักไว้แล้วผมจะเอาหลักร้อยของเรามาชนเลยเป็นไง หลักร้อยของเราได้เลขสอง เป็นสูตรที่เดินมาจากงวดที่ผ่านมานะครับได้สองตัวเดียว งวดที่ผ่านมาได้หก เดี๋ยวผมขอดูครับ ร้อยบนตัดสองสูตร งวดที่ผ่านมาได้เก้าตัวเดียวพี่น้องครับ นี้คือผลงานงวดที่ผ่านมาได้เก้า ตัวเดียว มาออกเก้าเจ็ดแปดและต่อมาจากงวดเจ็ดแปดพี่น้องครับ งวดสิบหกตุลาได้หกตัวเดียว ตัดกันออกมาแล้วได้หกตัวเดียวมาออกหกเก้าหก และงวดปัจจุบันพี่น้องครับ งวดปัจจุบันตัดออกมาแล้วได้ที่สองตัวเดียวนี่ครับ ได้สองตัวเดียวเพราะฉะนั้นผมก็จะดึงสองมาเป็นหลักร้อยใส่ชุดสี่ตัวนี้นะอ่ะ ถ้าสองมาเราจะได้ที่สองแปดสองตัวแรก สอง แปดสอง สองแปดสาม สองห้าสอง สองห้าสาม ถ้าชุดนี้เดินสี่หางนี้ถ้ามันมาอีกและ สองของเราเดินพี่น้องครับ มันจะมาในสี่หางนี้ จะมาในสี่หางนี้เหมือนกันพี่น้องครับถ้าสูตรมันเดินต่อนะ มันจะเดินต่อไหมนี่แหละสำคัญอยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะมาตัดด้วยแต้มนะทีนี้พี่น้องครับแต้มสามตัวบน อันนี้เป็นข้อมูลแต้มสามตัวบน อันนี้ใช้จริงมาจากงวดได้งวดวันที่หนึ่งตุลา อ่ะใช่แล้ว งวดหนึ่งตุลาชนกันที่หนึ่งสองสี่พี่น้องครับ หกสี่หกแล้วมาออกอะไรครับหกสี่หกมาออกเก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดแปดเป็นแต้มสี่นะครับ ก็จะมาถูกสี่ตัวนี้ครับ ออกเก้าแปดสี่เข้ามา ออกเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแปดแต้มสี่และงวดต่อมาครับ ได้แต้มห้าตัวเดียวงวดวันที่สิบหกตุลาครับได้แต้มห้าตัวเดียว ก็จะมาออกที่ เก้าเจ็ดแปดได้แต้มสี่ หนึ่งตุลา ได้แต้มห้า เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับ มันออก อ๋อพี่น้องครับได้แต้มห้ามันไม่เข้าเนื่องจากสูตรนี้ผิด มันมาที่แต้มหนึ่งใช่ไหม อันนี้หนึ่งตุลา มาที่หนึ่งสองสี่ผมย้อนดูนิดนึงพี่น้องครับ ได้หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่แล้วมาออก หนึ่งสองสี่ ได้แต้มสี่เข้าแต้มสี่และงวดต่อมาครับก็จะมาเป็นงวด หกเก้าหกในงวดวันที่หนึ่งตุลาได้แต้มห้า ตัดออกมาได้แต้มห้า มันออกแต้มอะไรครับ แต้มหนึ่ง เนื่องจากสูตรนี้ผิด สูตรนี้มันมีแต้มหนึ่ง ผมเลยน่าจะปรับสูตรขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันเดิน ก็แสดงว่างวดนี้ ปรับขึ้นมาสูตรนี้มันผิด ทำให้มันถูกปกติมันจะมีอยู่สามตัวพี่น้องครับ นี่นะ มันมีอยู่สามตัวพอมางวดนี้ผมใส่สี่ตัวมันจะมาที่แต้มสามกับแต้มหก นี้งวดวันที่ สิบหกตุลา มาใช้หนึ่งพฤศจิกายนนะ และมันได้แต้มสามกับแต้มหก มาถ้าแต้มสามกับแต้มหกมาตัดของเราพี่น้องครับ ตัดด้วยแต้มสามแต้มหกแต้มสองแต้มสามอ่ะชนที่แต้มสามตัวนี้ ก็จะมาที่สองแปดสามที่แต้มสามพี่น้องครับ ถ้าแต้มของเราเข้า สองแปดสามจะเป็นแต้มสามอันนี้แต้ม แต้มเก้า อันนี้แต้มศูนย์ไม่มีแต้มหกครับจะชนที่แต้มสาม ตัวเดียว หลักสิบคือแปดกับห้าหลักหน่วย มีสองกับสาม แล้วทีนี้ผมทำวิ่ง วิ่งหน่วยบนตัวเดียวเสร็จแล้วผมกำลังรอ วิ่งสิบบนตัวเดียวและวิ่งร้อยบนตัวเดียว ส่วนวิ่งร้อยบนตัวเดียว น่าจะยกจากสูตรเก่ามาที่ ใช้จริงมา สองสาม งวดแล้ว ซึ่งงวดปัจจุบันได้สองอยู่ในหลักร้อยพี่น้องครับก็คือสองตัวนี้แหละที่ผมยกมาเนี่ย ถ้ามันเดินต่อ มันถูกมาจากงวดที่ผ่านมาเอาง่ายๆ และงวดนี้มันได้สองผมเลยยกสองมาชนสี่ชุดนี้ให้พี่น้อง เสร็จจากชุดนี้ผมกะว่าจะลงมาครบสองตัวล่างและมาครบสามตัวบน หรือใครอยากจะ ดูเอาหน่วยบนมาตัดตัวนี้ไหม ถ้าเราเอาหน่วยบนมาตัดถ้าสูตรมันตัดกันได้มันก็จะเหลืออยู่สองหางจากสี่หางนะ เราจะยึดสิบคือแปดกับห้ามาชนหน่วยตัวเดียวถ้ากรณีที่มันชนกัน เราก็จะเหลืออยู่สองหางทีนี้พี่น้องครับ ถ้ามาชนสามก็จะเหลือแปดสามกับห้าสามมาถ้ามาชนสองก็จะได้แปดสองกับห้าสองเท่านั้น อ่ะถ้าใครอยากดูก็พิมพ์บอกว่าดูก่อนขอดูก่อน ขอดูหน่วยวิ่งหน่วยบนตัวเดียวก่อน สูตรนี้เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับแต่วิ่งอยู่ที่หลักหน่วย ผมหาหลักสิบยังไม่ได้ มันมีแต่เลขวิ่งตัวเดียวแต่วิ่งที่หลักสิบยังหาไม่ได้ยังคิดไม่คิดไม่ออก หรือใครอยากจะดูเอาชุดนี้มาตัดก็พิมพ์บอกครับถ้า งั้นผมก็กะว่าจะไปลงใกล้ๆชุดสรุป เป็นชุด ทิ้งทวนเนาะชุดวัดใจหางเดียวประมาณนี้สามตัวบนหางเดียว ผมกำลังแกะสูตรอยู่แต่มันยังไม่ได้หลักสิบกับหลักร้อยหลักร้อยผมจะอาจจะใช้สองตัวนี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันเดินมาจากงวดที่ผ่านมาอ่ะก็คงจะเหลือหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยถ้าใครอยากดูเอามาชนชุดนี้ก็ขอดูก่อนก็แล้วกันอ่ะพิมพ์มาบอกลุงทัศน์ครับแล้วค่อยไปลงมาครบสองตัวล่างและมาครบสามตัวบน โอเคนะครับพี่น้องครับมาสำหรับสูตรนี้คงจะพอแค่นี้นะพอหามปอกพอหอมปากหอมคอ ชุดต่อไปถ้าพี่น้องอยากดู เอาหน่วยบนตัวเดียวมาตัดสูตรนี้พิมพ์ว่าขอดูก่อนโอเคนะครับมาท้ายสุดแล้วแหละทีนี้ ก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมาขอให้โชคดีนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ